สวัสดีครับ WakeUpThailand ตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองหลากหลาย
สวัสดีครับ
ท้าทายสติปัญญา กับคุณชูวัฒน์ ฤกษ์ศิริสุขหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล และผมพงศ์ศศิพงศ์ครับนะฮะคุณผู้ชมครับพบกันวันนี้วันอังคารนะฮะนายกเศรษฐายัง เดินสับๆอยู่ที่ฝรั่งเศสนะฮะพร้อมกับผ้าพันคอ
ครับผมพยายาม
30 ผืนที่แบกเอาไปด้วยนะฮะ
ผมพยายามที่จะแยกสคริปต์ดูว่ามันมีเนื้อหาอะไรมากกว่าเรื่องผ้าขาวม้า นะครับแต่ว่าคุณพูดมาเนี่ยมันเป็นวิธีที่ใช้คำแบบประชดประชันนะผ้าพันคอ30ผืนที่แบกไป
เอา ก็มันคือแฟกต์
อ้าว ผม
30 ผืนนี่ตัวเลขจริงเหรอ
เดี๋ยว
ใช่
เฮ้ยอ๋อผมคิดว่าคุณตั้งใจล้อเลียนท่านนายก
แล้ว
ไม่เรื่องจริงคุณปื้ม
อ๋อเดี๋ยวนะ
แต่นายกไปไม่กี่วันนี่จะใส่ยังไงอ่ะใส่
ใช่
แบบ
แกบอกว่าแกได้มาจากที่อีสานน่ะ
วันละ 3-4 ผืน
ฮะ
ขนไปหมดเลยแกเพื่อที่จะเอาไปแมทช์กับสูตร
อ๋อ อ่าฮะ
เห็นไหมที่ ไปพบกับมาครงอ่ะเขาเลือกนายกเศรษฐาเลือกผ้าพันคอ
ครับ ครับ
สีแดงขาวน้ำเงิน
แล้วคืองี้
เฮ้ย
สีแดงขาวน้ำเงินซึ่งเป็นสีของธงไตรรงค์ด้วย
ธงชาติ
ใช
ขอ่งหลายประเทศ
ของ
3 สีเนี่ย
สีของฝรั่งเศสด้วย
ใช่ใช่นี่
นะครับมัน แล้วก็แต่ว่าท่านนายกเนี่ยก็เทศแล้วก็ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าคุณศศิพงษ์เนี่ยจะสามารถก้าวข้ามเรื่องนี้ได้
เห็นปะ
<laughs> ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราก็ต้องละเลงกับเรื่องผ้าขาวม้าไปสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับแล้วก็
เอางั้นเลยเหรอ
ไม่คือตอนแรกผมคิดว่ามันควรจะมีเรื่องอื่นไง
ฮะ
แต่ว่าผมคิดว่าไหนๆก็ไหนๆนะ
ครับ
ก็สนองกิเลสตัณหาเรื่องนี้กันให้เต็มที่แล้วกัน
ฮะ
นะฮะก็คุณเดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณบอก30ผืนเนี่ย
30 ผืน
นั่นไม่ได้โม้อันนั้นจริงๆ
เรื่องจริง
แต่ว่าผืนหลักซึ่งเขาโชว์กันก็คือผืนผ้าขาวม้าเนี่ยแหละ
อืม
ซึ่งเข้าใจว่าประทับใจคนไทยซึ่งมีความรู้สึกภูมิใจ
ครับ
ถ้าจะอินกับเรื่องนี้นะ ในแบบที่ผมจะสร้างความรู้สึกขึ้นมาให้อินไปด้วยเนี่ยว่ามันใช่เหลือเกินการที่นายกไทยเนี่ยเอาผ้าขาวม้ามาทำเป็นผ้าพันคอ
ครับ ฮะ
ผมก็ถามอยู่ในสมองผมเรื่องนี้ว่า
ว่า
อันนี้มันเป็นผ้าขาวม้าเฉยๆจริงๆหรือมันเป็นผ้าพันคอแบบแคชเมียร์แล้วก็ทำสีเหมือนกับผ้าขาวม้า
ไม่เป็นผ้าขาวม้าจริงๆ
อ๋อผ้าขาวม้าจริงๆ
ผมถามจากผู้เกี่ยวข้องแล้วเขาบอกเป็นผ้าขาวม้าที่ชาวบ้านให้ด้วย
ครับ
อ๋อ
แล้วก็นายกเคยสัญญาว่าจะเอาไปเดินทางตอนไปต่างประเทศ
เอาติดตัวไปเป็นความภูมิใจเป็นคน
คุณปื้ม นึกถึงเวลานักการเมืองนายกไปลงพื้นที่อีสานแล้วชาวบ้านเอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวเยอะๆ
แต่ ผมไม่คิดว่าจะเอามาถึง60ผืนไอ้30 ผืน
30 ผืน
อันนี้เป็นตัวเลขจริงเหรอผมก็เลยถามเพราะว่า
จริง
แต่ว่า
เราเห็นไม่กี่ผืน
ผมคิดว่า
อันนี้คือเลือกมาแล้ว
ตอนแรกผมคิดว่านี่ประชดไงแต่ว่านายกเป็นคนซึ่ง
เลือกมาแล้ว
เป็นไปได้ว่าการเอาบางสิ่งบางอย่างที่คนไทยตอนลงพื้นที่มอบให้
ครับ
ไปด้วยเวลาไปเมืองนอกเนี่ย มันเหมือนได้พาคนไทยไปด้วยไง
ใช่
ใช่ไหมมันได้พาคนไทยไปด้วย
นายกพูดเองว่าตั้งใจให้มันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ถักทอผ้าขาวม้า
ครับ
อันนี้มันมีความหมายทั้งคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นคำพูดเพลนๆก็ได้ว่ามันเป็นเรื่องแรงบันดาลใจแต่ผมว่ามันก็ลึกซึ้งอยู่
เออ ฮะ
เพราะว่าคุณลองดูว่าคนที่ทำผ้าขาวม้าแล้วก็เอาไว้ต้อนรับคืออยู่บ้านนอกอ่ะ
อืม
ฮะ
อยู่ชนบทอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างานของเขา
อ่า
เออ
มันเข้าไปในเวทีอินเตอร์
ใช่ใช่แล้วก็สิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปถึงกรุงปารีสด้วยได้มีโอกาสไปอยู่ในฉากในซีนที่ shake hand กับประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่ยิ่งใหญ่
ครับครับ อืม เออเออ ซึ่ง
ใช่ใช่แล้วคุณอย่าลืมนะว่าโปรเจกต์ใหญ่ของรัฐบาลเนี่ยของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือ
เออ
One Family One Soft Power
ฮะ
ลองดูว่าถ้าสมมุติว่าเปิดโลกทัศน์ของชาวบ้านว่าต่อไปอย่าไปมองเป้าแค่ตลาดหรือเอาไปขายตลาดนัด
ฮะ ฮะ
แต่คุณลองดูว่าคุณจะสามารถรวบรวมความคิดไอเดียของคนในพื้นที่มาแล้วก็คิดไปไกลถึงขายตลาดโลกได้ไหมเนี่ย
ครับ ครับ
ความฝันแบบนี้
เออ
ปล่อยให้มันฝันไปเถอะ
เออ
มันเป็นเรื่องดีทั้งนั้นแหละ
เอออ่ะ
จะได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป
ใดๆก็ตามนะผมมองเรื่องนี้ว่านายกเศรษฐาสร้างคอนเทนต์
นี่ก็เป็นการสร้างคอนเทนต์เสร็จ
แน่นอน
คือ
แล้วใช่ไง
เอาจริงๆคือ
คุณพูดได้ถูก
ก็มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบหนึ่ง
มันไม่มีใครหรอกเอาผ้าขาวม้าไปพันผ้าเป็นคอพี่กินนึกออกปะคือผมว่าพงแฟชั่นคุณปลื้มแฟชั่นแต่เราก็ยังไม่มั่นถึงขนาดนายกเศรษฐาไง
คือถูก ถูกถูก คือ แต่นี่คือ แต่นี่คือ แต่นี่คือประเด็นที่ทำให้คนซึ่ง ไม่ชอบนายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปวิจารณ์ได้ว่ามัวแต่สร้างคอนเทนต์แบบนี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เราพอที่จะรู้แล้วว่าคุณเศรษฐาเขาค่อนข้าง
ถูก
enjoy
ครับ
ตั้งแต่ถุงเท้า <laughs> ยันผ้าพันคอ
เอ อ ครับ
นะครับแต่ว่าผมแค่คิดต่อยอดว่าจริงๆแล้วลายแบบนี้มันถ้าจะเกิดเป็นผ้าพันใช้เป็นผ้าพันคอจริงๆอ่ะในเมืองหนาวแบบฝรั่งเศสอ่ะ
ค่ะ อ่า
มันก็ต้องเป็นแบบขนสัตว์
ครับ
หรือเป็นไหมพรมหรือจะต้องเป็นอะไรซึ่งมันพันคอแล้วอุ่นไงเพราะว่า
ใช่ใช่
ประเด็นหนึ่งถ้าจะวิจารณ์เรื่องนี้
อ่าอ่า
ในมุมคอนเทนต์ก็คือว่า ในเมืองหนาวอ่ะถ้าคุณเอาผ้าขาวม้าไปทำเป็นผ้าพันคอ
เออ มันไม่อุ่นใช่ไหม
มันไม่อุ่นเลยไงเพราะว่าผ้าขาวม้ามันบางๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเยื่ออะไรซึ่งทำให้อุ่นคอ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นมันเป็นคอนเทนต์อย่างที่คุณพูดมาแต่ว่าถ้าเกิดคุณเดินอยู่เมืองหนาวจริงๆ
ครับ ครับ เออ
แล้วคุณต้องการอะไรที่มันห่อแล้วมันอุ่นเนี่ยมัน
มันโอ้โหอันนั้นมันต้องคนมันต้องเสื้อโค้ทหรือว่าผ้าพันคอที่แบบ
ต้องอันนั้นต้องเป็นผ้าพันคอจริงๆไง
เออเออเออ
แต่ผมคิดว่าอากาศระดับนี้เนี่ยมันเป็นระดับที่พันผ้าขาวม้าก็อยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋
คุณปลื้ม
พอไหว
ไหว
อ
ครับครับ
แน่นอน
ฮะ
ไม่ผมก็โอเคนะกับช็อตเรื่องผ้าขาวม้าไปเพราะว่าผ้าขาวม้ามันเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ ของประเทศไทยด้วยใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าผมรู้สึกช็อตที่หิ้วกระเป๋าอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันดู
ไม่ปลื้มเหรอ
คือมันหน่อมน้ำมันดูอ่อน
มันช็อตไหน
มัน metrosexual
เออเออ
ก็
คุณเข้าใจผมป่ะ
เออเออ
มันแนวแบบ
ต้องถือปืนว่างั้น
ไม่คือช็อตหิ้วกระเป๋าแบบนั้นมันเป็นช็อตที่สมมุติว่าพิธีกรคนโปรดของผมอ่ะ
ดูถึงจะดู
ฮะ
โจ้อ่ะ
ฮะฮะฮะ
คุณโจ้
ชลวิทย์
ชลวิทย์วงศ์ศรีวอเนี่ย
เน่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 ติดตรงไหน
ช็อตหิ้วกระเป๋าเนี่ย
ฮะ
มันเป็น look แบบแนวน่ารัก metrosexual
หรอ
เดวิดเบคแฮมอะไรเงี้
เออ
ยผม อันเนี้ยไม่ผมไม่อินด้วย
คุณปลื้มติดตรงที่นายกถือกระเป๋าแบบนี้
มันน่ารักไปหน่อย
ผมไม่อันนี้ผมไม่ติดใจมันต้องมีคือ
มันน่ารักไปหน่อย
รูปแบบกระเป๋าแบบนี้มันต้องหิ้วแบบนี้ไง
เออ ทำไมมันต้องหนีบ
มันจะไปเหน็บเอวก็ไม่ได้ไง
โอเค แต่ว่า
หนีบจักแร้หรอมันไม่ได้
คืออย่างนี้ คือสัญลักษณ์ของชายมนุษย์โบราณที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะฮะสไตล์แบบปูติน
เออ ฮ่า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 
สไตล์แบบชาร์ลส์เดอะกอลอะไรเงี้ยหรื
อ่า
ซึ่งเขาหมดไปกับสงครามโลกแล้วนะ
อทรัมป์ไม่
ปูตินนี่หมดควรจะหมดไปตั้งแต่สงครามเย็นแล้ว
อ่ะขออภัย คืออย่างนี้ผม
เออ
เปรียบเทียบนิดนึงเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆอยู่ที่ฝรั่งเศสประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงเนี่ย
ครับ ฮ่าฮ่า
เขามักจะโดนกล่าวหาว่าไม่ค่อยแมน เพราะฉะนั้นตัวเขาเองอ่ะเขาจะพยายามที่จะโชว์ power อย่างเช่น
อ๋อ
เดี๋ยวจะส่งทหารเข้าไปที่ยูเครนเขา
อ่าฮะ
อ๋อ
จะแบบเล่นแรงๆอย่างเงี้ยเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยของจริงเป็นลูกผู้ชาย
อ๋อ เออเออของแท้ของแท้เออ
แล้วว่ามาครองเนี่ยจะไม่หิ้วกระเป๋าลุคนี้ แต่ว่าผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมีความมั่นใจในตนเองสูง
เออ
แล้วก็มีความดูแบบ masculine พอ
อ๋อ
ที่จะหิ้วกระเป๋านี้แล้วดูโอเค แต่ว่าของผมก็คือว่า
ความมั่นใจนี่แหละผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสุดแล้ว
แต่ issue ของผมคือมันไม่เข้ากับบุคลิก
แปลคุณปลื้มเป็นภาษาชาวบ้าน
เข้าใจเปล่า
ไม่เข้าหรือไม่ชิน
คือ
ไม่เข้า ผมคิดว่าคืองี้
ไม่ค่อยเห็น
ไม่อันนี้วิเคราะห์แบบสนุกสนุกก็คือว่า
เออ
ลุกขึ้นเศรษฐาเนี่ย พอหิ้วกระเป๋าแบบนี้ มันไม่เข้ากับบุคลิก ผมก็เลยคิดว่าอันนี้มันไม่ work แต่ว่าผ้าพันคอกับรองเท้าผมโอเคนะ ในเชิงแฟชั่น
ดูไม่เป็นชายแท้อ่ะพูดง่ายๆเออ
แต่ว่า
ชายแท้ชายแท้
โอเค
เออชายแท้
แต่ว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณเศรษฐาเป็นระดับที่เหมือนกับว่ามั่นใจในตนเองถึงขั้น วันนี้ผมจะใส่สูทสีชมพูผมก็ใส่ได้ เพราะว่าผม
เออ
ใช่ผมคิด
ชัวร์
เออ
ว่าหลักๆคุณเศรษฐาเป็นแบบนั้นแหละก็คือว่าก็ชีวิตร่างกายฉันน่ะเนื้อตัวร่างกายฉันน่ะฉันจะอะไรมา
เออ ครับ อ่า ใช่ใช่
มีปัญหาอะไรนี่คือความคิดใหม่ในโลกสมัย
ใช่ใช่
เออเออ
ใหม่ไง
สะท้อน gender fluidity ของตนเอง
ใช่
ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรเงี้ยนะแต่ผมอาจจะคิดเยอะเกินไปนิดหนึ่ง
เออ
ไม่ได้คิดเยอะหรอกแต่คุณปื้มอยู่กับข่าวต่างประเทศมาตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยอ่านข่าวมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
บังเอิญ ไม่ คือ แล้ว คราวนี้คืออย่างนี้นิดหนึ่งผมจะเสริมให้ครบเพราะว่าไหนๆเราคุยเรื่องเพศสภาพ
ครับ
คือบังเอิญตอนนี้ต้องเห็นใจท่านมาครง
ฮะ
เพราะว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันปล่อยข่าวกันกระหน่ำมันหาเรื่องความเป็นผู้ชายของมาครงเนี่ย
มี เออ
จนวันนี้นะฮะข่าวใหญ่อะที่เขาปล่อยกันในโซเชียลมีเดียหาเรื่องเนี่ย
ครับ
เขาหาเรื่องแรงมากก็คือว่าสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสเนี่ยตอนที่เกิดเนี่ย
เออ
เป็นผู้ชาย
เอา
และคุณไม่ตามเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องนี้ฮอตมาก
เออเออเออ ก็เมียมาคงเขาจะดูแก่ๆหน่อยไม่ใช่เหรอ
ก็คืออย่างนี้ไอ้ประเด็นเรื่องอายุก็เรื่องหนึ่ง
เออ
นะเรื่องจีบลูกศิษย์เนี่ยนะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งนั้นเขาด่าโดนด่ามาหลายรอบแล้วแต่ว่าประเด็นที่เขาปล่อยตอนนี้เพื่อโจมตีความเหมือนเป็นแมนหรือไม่แมน
ฮะ ฮะ
ซึ่งไม่จริงใช่ไหม
ของ มันไม่จริงแต่ว่ามันเหมือนกับในโซเชียลอ่ะมันแรงมากแล้วมันระเบิดเนี่ยมันมาลงเมื่อวานนี้
เออ เออ
ในสหรัฐแล้วในไทยด้วย
หลังจากที่นายกเศรษฐาไปพบมาครงเหรอ
มันบังเอิญคุณเศรษฐาไปช่วงนี้พอดี แต่มาครองก็เจอประเด็นนี้เพราะมาครองเขาอยู่ในช่วงเวลาแห่งชีวิตที่เขาต้องเหมือนกับว่า กลบไอ้กระแสบ้าบอคอแตกพวกนี้ด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ผมแค่เล่าให้ฟัง ไอ้เรื่อง
ตกลงว่าไอ้
มันมีประเด็นนี้อยู่
ข่าวสีสันแบบดราม่าอะไรพวกนี้มันไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวใช่ไหม
ไม่มีอ๋อที่นู่นเขาเล่นเรื่องนี้กันนานเกี่ยวกับบริจิตเนี่ยนะฮะ
คือถ้าสมมติว่ามากรงถือกระเป๋ากระจูดแบบนายกเศรษฐาแล้วมีผ้าขาวม้าคล้องไปปุ๊บนี่คือใช่เลยใช่ไหม
คราวนี้ถูกมันมาครองเนี่ยเขาจะไม่เล่นแบบนี้แต่เศรษฐานี่คือผมมาแบบ
เออ
dark tall handsome มาจากประเทศไทย
เออเออ
นะครับใส่ถุงเท้าสีอะไรก็ได้ผ้าพันคอ
เออเออ
ทำไปเข้าผ้าขาวม้า
ค่ะ
มาครองเกิดมาไม่รู้จะเคยเห็นหรือเปล่า
เออ
แต่ว่า คืองี้ทริปเนี้ย
ต้น ต้นเรื่องมาจากไหนรู้ป่ะคุณปื้ม
ต้นเรื่องอะไรฮะ
ต้นเรื่องผ้าขาวม้า
ครับ
มาจากคุณพิธากับหญิงสุดารัตน์ไปที่อเมริกาแล้วก็เอาผ้าขาวม้าไปคล้องไงเออ
อ๋อ ใช่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตอนคุณหญิงหน่อยแล้วก็พิธาอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาแต่งตัวก็มี sense of fashion ดูดีดูเท่ทั้งคู่เนี่ย
ครับ ฮะ
ทำไมผมไม่เห็นกองเชียร์เพื่อไทยเนี่ย ไปแบบชัยโยแล้วก็เชียร์แล้วก็สนับสนุนเขาบ้างผมคิดว่าคุณหญิงหน่อยกับคุณพิธาเนี่ยดูมี
เออ
sense of fashion ไม่แพ้คุณเศรษฐาเลยตอนที่ไปกินข้าวเช้าที่
เออ
เมืองนอกใช่ไหม
เออเออใช่
แต่ว่าผมไม่เห็นกองเชียร์มันแห่กันเชียร์ขนาดอย่างที่มัน
เออเออ
อันนี้ผมว่าหนึ่งก็คือว่าเป็น
คือมัน
sense of fashion ที่โชว์ตัวโชว์เขาเรียกว่าอะไรโชว์ความโดดเด่นของ
ครับ ฮะ
เขาก็เด่นกันแหละ
แต่ละคนใช่ไหมแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เศรษฐาโชว์มันไม่ได้โชว์เศรษฐาแต่มันโชว์ชาวบ้าน
ฮะ ครับ อ
ผมืว่ามันมีความต่างนะ
ม เอ้ยลุ่มลึกพี่ลุ่มลึก
มัน มี
รับทราบ
เออ
รูปธรรมรองรับใช่
เดี๋ยว
เออเออ
ไหมอย่างที่ผมพูดถึงโอฟอร์พูดถึงงานของชาวบ้านงาน
อันนี้
เออเออ
คราฟของชาวบ้านมันมีอะไรที่มันสะท้อนไปตรงนั้นและ หน้าที่ของเพื่อไทยเขาก็ทำหน้าที่ขยายผลอย่างนี้แหละ
อ่า
ครับ
และ ที่สำคัญมันเป็นปฏิกิริยาจากแรงโต้ด้วยแรงโต้ที่แบบแซวเศรษฐาวิจารณ์เศรษฐาพระ
เออ เออ
อ่า
ขม้าไปพันคออะไรเงี้ย
เออเออนะฮะนะฮะอ่ะใดๆก็ตามนะครับคือนายกเศรษฐาได้แสงนะฮะแต่
ครับก็
LV จะเอาผ้าขาวม้าแบบนี้ไปอยู่เป็นสินค้าที่แบบวางขึ้นเชลฟ์ขายไหมอ่ะมันคง
อ่า ฮะไม่แต่ลายแต่จริงๆ
ไม่ใช่หรอก
ลายที่มีสีสามสีนี้ใน Product ซึ่งเป็น Product สำหรับวงการแฟชั่น accessory เสื้อผ้าอะไรเงี้ยในฝรั่งเศสมันก็มีเยอะนะฮะ
ฮะ เออเออ
ไอ้สามสีเนี่ยมันเป็นสามสีที่ใส่เข้าไปในอะไรก็ได้อยู่แล้วไง
เออ เออ
เพราะฉะนั้นมันก็คงจะมีอะไรแบบนั้นอยู่แล้วมันอาจจะไม่ใช่ผ้าขาวม้าไปแต่ทริปนี้นะฮะตกลงแล้วขออภัยคืออย่างนี้เราไม่ได้ว่าท่านนายกนะบังเอิญเราอาจจะว่าตัวเองเพราะว่าเราอาจจะรายงานข่าวไม่ครบคือมันมีสาระหรือเปล่า
ครับ
ก็ข่าวนี้มาวันนี้มันไม่มีข่าวผ้าขาวม้า
มัน มีอะไรบ้างไหมเนี่ย
วันนี้มันไม่มีข่าวผ้าขาวม้า
อ้าวจริงเหรอ เหรอ
ใช่มันเป็นเวทีที่เขาแถลงร่วมกันระหว่าง
อ๋อ
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสกับนายก
มันมีใช่ไหม มัน
เดี๋ยวนะ
ไทย
มีใช่ไหมอ๋อความผิดเราเอง
คือ อันนี้คือเทสที่สร้างที่ผูกข้ามาแต่ร่างที่เป็นเนี่ยคือเป็นนายก
โอเค
เป็นนายก
อ่า
แล้วก็ไปดิวทางธุรกิจแ
อ๋อมี
ใช่ใช่แต่อาเนื้อหามันก็เหมือนกันทุกครั้งนั่นแหละ
ต่ เออ
ไม่ได้เหมือนหรอกแต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าก็เป็นทางการอ่ะเป็น
เออ
นี่
ทางการ
พี่
มีข้อมีนี่เขาแบ่งออกเป็นข้อๆเลยนี่
ฮะ
มีทั้งหมด4ข้อนี่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะหรือ8 ข้อมี
ใช่นะฮะ
show vision ทั้งหมดนั่นไงผมอ่านดูได้ไหมข้อ1เนี่ย
ครับ ได้
ไทยและฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดและยาวนานกว่า300ปีโดยปี68เนี่ยจะครบรอบ340ปีของการติดต่อสัมพันธ์ในปี6แล้วก็ในปี69ทั้งสองฝ่ายจะมีแผนเฉลิมฉลองการครบรอบ170ปีฮะ
ครับ
ความสัมพันธ์ทางการทูต แล้วก็ทั้งสองประเทศให้คุณค่าแก่ค่านิยมสากลในหลายเรื่องเช่นการส่งเสริมประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชนความเท่าเทียมทางเพศและการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมโดยต่างมีเป้าหมายที่จะ สร้างความมั่นคงและยั่งยืนแก่ประชาชนมุ่งเน้นสร้างความมั่นคงของมนุษย์ในทุกมิติ นะครับอันนี้คือเขาเป็นการออกเขาแถลงการใช่ไหมฮะนายก
เป็นแถลงร่วมฮะ
แถลงร่วม
ครับ
แล้วนายกกล่าวถึง4ประการพื้นฐานสำคัญที่มุ่งสู่ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกัน
อืม
นะครับแล้วก็ มีจุดยืนร่วมในการรักษาสันติภาพเสถียรภาพและความมั่นคงโดยไทยมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอาเซียน แล้วก็มีมุมมองของอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกขณะที่ฝรั่งเศสและสหภาพยุโรปก็มียุทธศาสตร์ต่ออินโดแปซิฟิกอันนี้กว้างๆมาก
ฮะ ครับ
กว้างมากกว้างมากแล้วก็มีวิสัยทัศน์ร่วมกันที่จะสร้างเศรษฐกิจที่มีความยืดหยุ่นยั่งยืนคำนึงถึงการเปลี่ยนผ่านสีเขียวและดิจิทัลอันนี้ก็เป็นนโยบายของไทย
อืม
พูดง่ายที่เขาไปผนวกแล้วก็ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็สนับสนุนฮะ
ครับ
นายกก็พูดถึง8วิสัยทัศน์จุดพลังศักยภาพประเทศไทยเป็นศูนย์กลางภูมิภาคใน8ด้าน
อืม อืมนะฮะอันนี้ก็เป็นสาระนะฮะที่เกิดขึ้นจากการพบปะพูดคุย
แต่มาครงไม่มีพูดแบบว่า what about your less majesty law อะไรเงี้ย
เออเออ
ไม่
ไม่มีผิดคิวใช่ไหม
มี ผิดคิวฮะ
ไม่มีผิดคิว
ไม่
มาคงไม่ได้แตะปัญหาเชิงโครงสร้างใช่ไหม
มันไม่ได้เกี่ยวกับการบริหารปกครองในประเทศไทย
ไม่ คือ ขอโทษ
คุณปุ้มจะแขวะทำไม
คือ
เขาไม่ไ
เนี่ย
ไม่ใช่แขวะเรานึกถึงฝรั่งเศสเรานึกถึงอะไรอ่ะประเด็นคือ
ด้อยู่ในยุคส่งออกแบบนั้น
อ๋อ
ส่งออกค่านิยม
ความคิดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
ความเท่าเทียมกันอะไรเงี้ย
จริงๆประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็เคยมาไทย
อ่า
ก็เข้าใจดี
เดี๋ยวปีหน้าจะมานะ
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวปีหน้าจะมา
เมื่อกี้คุณชูวัฒน์พูดเนี่ยเกือบเป็นการประณามประธานาธิบดีฝรั่งเศสแล้วนะว่ามาครงเคยมาไทยก็เข้าใจดีอ่ะ
ครับ เออ
แต่ว่าโอเคทุกอย่างเป็นไปตามเนื้อหาซึ่งเตรียมการมา
ใช่ครับ
รอบนี้ business first
ใช่นะฮะ
แล้วก็ ผมต้องฝันกลางวันแสกๆต่อไปใช่ไหมว่าเชงเก้นเนี่ยมีหวัง
ไม่มีหวังอยู่
ไม่แน่มีหวังเห
เออ
มีการตอบรับเรื่องนี้อยู่
รอโอ้โห
เออเขาจะ เสร็จนายกเศรษฐาไปคุยกับมาครงมาครงรับปากว่าจะช่วยดันด้วย
ครับ โอ้โห
ใช่
เออคุณปลื้ม
แต่ว่ามันปี68ฮะ
ครับ
EU เขาจะมีวาระประชุมเรื่องนี้ปี 68เขาจะไม่ทำก่อนนั้นหรอก
ครับ เออคุณปลื้มเตรียมตีตั๋วได้เลย
แต่ว่าเราหลายคนเนี่ยเป็นคนซึ่งนิยมไปยุโรปถ้าไม่ต้องวิ่งไปขอวีซ่าเชงเก้นถ้าฝรั่งเศสเป็นป๋าดันให้เนี่ย
เออได้ไหม
แล้วเยอรมันเอาด้วยเนี่ยนะโอ้โห มี
เออ
มีโอกาส
โอกาส
นะ
เบลเยียมก็โอเคแล้วก็มีโอกาสแหละแต่ว่า1
เออ
ปีครึ่งจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง FTA
ครับ
ไทย EU ซึ่งจะให้เสร็จนายกบอกว่าจะให้เสร็จ
อืม อ่า
ใน1 ปีครึ่ง
ครับ
แล้วก็ เรื่องเชงเก้นเนี่ยต้องรอปี 68นั่นแหละ
อืม เออนะฮะทำไมต้องรอปีครึ่งเลยล่ะ มันต้องเนี่ย
ไม่
FTA มันต้องใช้เวลา
อยู่มาตั้ง 6 เดือนแล้วนะพี่ผลงานยังไม่มีเลย
ไม่คือประเด็นเรื่องเชงเก้นแค่ผมคิดว่าแค่กล้าพูดถึงก็ ก็ถือว่าไปไกลเกินกว่าที่เมื่อก่อนเคยกล้าคิดแล้ว
เออ
แต่ว่าหลายประเทศเขาต้องไปประชุมร่วมกันไง
สมมุติว่าถ้าได้ วีซ่าเชงเก้นขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ผมคิดว่าแป๊บเดียวก็ถูกยกเลิกเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนไทยซึ่งทำให้เสียชื่อเสียง
เอา
ด้วยเป็นประเภทแรงงานต่างด้าวแล้วก็เข้าไปแล้วก็ถูกลำเลียงเข้าไปอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ถูกส่งตัวกลับมันจะมีข่าวคราวซึ่งในที่สุดก็ดูเกาหลีใต้เมื่อก่อนเขาให้เราเข้าไปนะโดยที่ไม่ต้องทำวีซ่า
พอเจอผีน้อยเข้าไป
ในปัจจุบันเขาบังคับให้ทำวีซ่าออนไลน์ก่อนเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ก็มันไม่ปล่อยได้ง่ายๆอยู่แล้วแหละนะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมครับนะใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งมวลที่นายกเศรษฐาไปทั้งที่เยอรมันทั้งที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะไม่ได้รับความสนใจแบบนี้เลยถ้าไม่มีผ้าขาวม้าผูกคอไปนะฮะ LV จะไม่ได้รับความสนใจเลย Dior ก็จะไม่ได้รับความสนใจเลยถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่เดินใส่ผ้าอะไรนะพี่
คราม
ผ้าครามโอ้นะฮะ
ตกลงที่คุณแพทองธารเขาสวมเนี่ยเป็นอันนี้คุณพูดถึงงานที่ห้องเสื้อ
ฮะ
Dior สาขาที่กรุงปารีสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งท่านนายกแล้วก็พร้อมด้วยคุณแพทองธารเนี่ย
อืม
คุณแพทองธารเป็นไปในฐานะรองคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ
อ่า
ก็หารือรับประทานอาหารเช้ากับทางผู้บริหารของ LVMH นะฮะเบอร์นาร์ดอาโน
ฮะ
โอ้คนนี้นี่เขาระดับสุดยอด
เบอร์หนึ่ง
อภิมหาเศรษฐี
ฟอบบอกว่ารวยที่สุดในโลก
นี่
แล้วก็เป็นพ่อของไฮโซที่ยิ่งใหญ่ที่แบบว่าพอคบกับใครก็เป็นข่าวได้ทุกวี่ทุกวัน
นี่นี่นี่
คือ
คนนี้ป้าที่เขารวบตึงเอาแบรนด์ดังๆเอาไว้ที่เขาเอง
75 แบรนด์
เขาฮะ
75แบรนด์
ก็สุดยอดแล้วฮะ LVMH นะฮะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวนะศศิพงษ์รายงานข่าวนี้คุณไม่มีความรู้สึกแบบว่าเซ็งๆเลยว่านี่เป็นแบบภาวะการแบบพบปะกันของชนชั้นนำอะไรเงี้ย
ยังไง ฮะ
เซ็งๆเนี่ย
คือแอบคิดอยู่ว่าเฮ้ยเขาไปอยู่ได้ไงวะพี่เขาไปอยู่ได้ยังไงอ่ะ
คือมันก็พบ
เขา
ไม่ผู้นำประเทศไทยแล้วก็พบ LVMH ก็เป็นเรื่องซึ่งไม่น่าจะยากนะฮะ
จริงเหรอ
ผมว่าก็ไม่น่าจะยากนะแล้วประเทศไทยก็มีโปรเจกต์เรื่องซอฟต์พาว
อ๋อ อ๋อ
เวอร์แกก็คงจะผมว่าไม่แปลกหรอกเจอก็ดีกว่าไม่เจอ
รอบที่ ฮะรอบที่เอมิร์ของกาตาร์ไปพบกับมาครงเนี่ยมาครงเขาเรียก
เออเออ เออเออ
คิเลียนเอ็มบัปเป้ไปคุยนะ
เออเออ
ไปเรียกไปคุยกับอีเมียของกาตาร์เผื่อสนใจไปเตะฟุตบอลที่นั่น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็มันก็จะมีอะไรแบบนี้นะครับก็น่าตื่นเต้นดี
เออเออ ครับ
มีเรื่องฟอร์มูล่าวันด้วย
เอ
อ๋อ
อเมื่อวานนี้เป็นภารกิจสุดท้ายเนาะชุมกันทางออนไลน์
ใช่คืออันนี้แถลงผล หลังหารือกับผู้บริหารฟอร์มูล่าวันกรุ๊ปนะฮะก็เสนอจัดฟอร์มูล่าวันข่าวเมื่อวานเนี่ยไทยอยากได้ฟอร์มูล่าอี
อืม
ไม่ได้ฝันไปถึงฟอร์มูล่าวัน
อืม อ๋อ
ครับครับ
กลายเป็นว่าวันนี้แถลงเป็นเรื่องฟอร์มูล่าวันว่าผู้บริหารเขาบอกว่า
ได้วัน อ๋อ
อยากจะจัดฟอร์มูล่าวันในไทยมีความพร้อม
ครับ ครับ
สเตฟานโน ดอมินิก คาลีเนี่ยนะผู้บริหารของ Formula One Group ฝ่ายผู้จัดเขาเรียนว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเหมาะสมสำหรับการขยายการแข่งขันฟอร์มูล่าวัน
ครับ
โดยฝ่ายผู้จัดจะรีบมาสำรวจสถานที่ในประเทศไทยและเตรียมการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป แล้วนายกก็เลยระบุผ่านX Twitter เนี่ยนะว่าภารกิจสุดท้ายก็คือการประชุมออนไลน์กับ CEO ของ Formula One
อืม
โดยนายกก็ชวนให้แข่งขันรถยนต์ระดับโลกอย่าง Formula One ที่ประเทศไทย มั่นใจว่าประเทศไทยมีความพร้อมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและเส้นทางที่สวยงามนะฮะก็มีเขาเรียกว่าพบนักธุรกิจ
อืม ครับ
นะฮะนอกเหนือจากมาครงซึ่งก็อาจจะมีการออกดอกออกผลเหมือนกันในอนาคต
รอดูว่า F1 จะมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ คอลเลกชันพิเศษของ LV Christian Dior จะวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะฮะแล้วพวกกระจุกกระเป๋าผ้าขมงข้อขาวม้าอะไรเนี่ย คุณปลื้มวิชวัฒน์คุณผู้ชม
ครับครับ ครับ
ออเดอร์ล้นหลามรับกันแทบไม่ทันน่ะ
เดี๋ยว ทำไมศศิพงศ์คุณมันขนาดนั้นเลยป่ะเนี่ย
ใช่คุณปลื้มไปอยู่ไหนมาไม่รู้เนี่ย
คุณเบล ผมอยู่ในโลกที่ไม่ได้ผ
จริงเหรอ
มเอือมกับข่าวนี้ผมเลยไม่ตาม
กระเป๋ากระจุ
ผมเริ่มรำคาญแล้วคุณเข้าใจหรือเปล่า
กที่นายกถือที่คุณปลื้มบอกว่าดูไม่แมนเนี่ย
เดี๋ยวไม่ผมไม่ได้บอกว่าดูไม่แมนผมบอกว่าดู metrosexual
นั่นแหละแปลไทยเป็นไทยมันก็แบบนั้นแหละ
มันไม่ได้แปลว่าไม่แมนมันแมนผสม
เยอะเขาสารไม่ทันน่ะ
อ๋ออันนั้นขายดีเหรอ
แอดมิน 3-4 คนรับออเดอร์กันไม่ทันเลยเขาพูดแบบนี้เลยนะชาวบ้าน
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นแบบ
ที่นราธิวาสเขาพูดฮะ
โอ้
ฮะ
ครับครับรับทราบครับผมไม่ว่าแล้ว
แต่ว่าอันนี้มันเป็นลักษณะไฟไม่ฟางอะรูป
ครับ เออ
ต้องดูกันยาวๆว่าจะสามารถมี อะไรล่ะ Product Design ใหม่เข้าไปเติมไหม
เออ ครับ
ถ้าอยู่กับรูปแบบเดิมๆอ่ะมันก็แป๊บเดียว
อืม เออเออ
มันเป็นว่ากันด้วยเรื่องความยั่งยืนของผลิตภัณฑ์พวกนี้ดีกว่า
ครับพี่ว่ามันไปต่อได้ปะ
ไปต่อได้มันจุดขึ้นมาแล้วคุณต้องเติมฟืนอ่ะ
เออ
ใช่ไหมมันเป็นฟุบขึ้นมาแล้วคุณต้องเติม แต่มันไม่ง่ายครับมันมีหลายเรื่องเช่นวัสดุศาสตร์เอายังไงวัสดุเราเนี่ยมันโอเคไหมมันใช้ปั๊บนึงมันพังไหม
เออ อืมอืม เออ ฮะ
อะไรเงี้ยมันพูดถึงความคงทนพูดถึง
อืม
ดีไซน์ที่มันอยู่ได้ยาวไหมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องอีกหลายเรื่องฮะที่ต้องคุยกัน
ครับ อื มอืมนะฮะ
แล้วก็คุณเศรษฐาก็บอกว่าไปที่ห้างสรรพสินค้าที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงปารีสที่ห้องสตูดิโอที่เป็นพื้นที่ให้กับดีไซเนอร์รุ่นใหม่
ครับ
แล้วก็พบปะพูดคุยกับคุณแพทองธารแล้วก็บอกกันว่าจะนำไปทำที่พรรคเพื่อไทยเพื่อเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้ดีไซเนอร์รุ่นใหม่
อืม
มีไอเดียใหม่ๆได้มาพบปะพูดคุยนะฮะก็
ครับนะฮะ
คุณเศรษฐาก็บอกว่าอย่าคิดว่าเป็นการทับซ้อนอำนาจ หรือไม่เลยมองว่าเป็นการช่วยกันทำงานมากกว่าในกรณีที่คุณแพทองธารเดินทางไปด้วยในรอบนี้นะฮะ
ครับ นะคนก็แซวไงนายก2เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5ตบเท้ากันไปที่นั่นอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็ครับแล้วก็แต่ประเด็นเรื่องใช่คนก็ไปแต่จริงๆแล้วก็เป็นประเด็นเรื่องของ
เออ
ซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละโครงการเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นต่างๆซึ่งเขาผลักดันกันอยู่
ฮะ ครับ จริงๆตั้งแต่ออส
ครับเขาเตรียมเขามีแผนจะ เรียกอะไรแผนไหม ขอข้อเรียกร้องแล้วกัน
ฮะ
ให้ co-branding กัน
อ่าใช่
มาเปิดแบรนด์ร่วมกัน
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยเราก็จะได้เรื่องวิธีคิดเรื่องของ
เออ
วัสดุวิธีการบริหารจัดการเรื่องพวกนี้อย่าลืมว่า
ฮะ
Product พวกนี้มันกลายทำให้ เนี่ยฮะ LVMH กลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะฮะ
เออ ครับ ครับครับนะฮะ
มันคุณทำเครื่องจักรมาวิจิตรพิสดารยังไงเนี่ยมูลค่าไม่เท่ากับสินค้าพวกนี้เลย
เออ เออ ฮะ ครับนะฮะทั้งหมดคือลูกเล่นที่เกิดขึ้นตั้งแต่ออสเตรเลีย ยันเยอรมนีต่อเนื่องไปที่ฝรั่งเศสเนี่ย ต้องให้นะฉ่ำ นะฮะ
หน้าบ้านแหละใช่แต่ไม่รู้ว่าหลังบ้านเป็นยังไงหมายถึงว่าโครงสร้างที่จะรองรับ
อืม
ปิดโปรเจกต์ได้รูปธรรมไหมอะไรเงี้ยแต่ผมว่าไอเดินทางมา
เออเออ
15-16 ประเทศเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสำหรับผมเนี่ยผมโอเค
เออ
สำหรับคนอื่นจะวิจารณ์ว่าเอาแต่ไปเที่ยวเมืองนอกอะไรก็ว่ากันไปก็วิจารณ์กันไป
เออเออ เนี่ยงบประมาณแผ่นดินยังไม่มีเลยเนี่ยต้องไปตีตั๋ว ไปเที่ยวเมืองนอกปูสนามหญ้าใหม่ตั้งหลายร้อยล้านเนี่ยเสียดายตังค์นะเออโอ้โหโฆษกรัฐบาลช่วงนี้ใน X อะคุณปื้มเห็นปะ
ครับครับ
โอ้โหไฟลุกมากโต้แบบรายประเด็นรายประเด็นรายประเด็นเลยนะฮะโฆษกชัยบอกว่าเฮ้ยรอหน่อยไอ้ที่ไปดิวเนี่ยน่าจะเห็นผลสักประมาณปีถึงปีครึ่งนะฮะคนที่เขาคิดเขาวางแผนเนี่ยเขามองออกแต่คนที่มองไม่ออกเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือเปล่านะฮะแต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะสิ่งที่เกิดขึ้นในการเดินทางไปต่างประเทศ15ประเทศของนายกเศรษฐาและคณะเนี่ยขิงไหมพี่ชูวัฒน์นะก่อนที่สวเขาจะอภิปรายก่อนที่ฝ่ายค้านก็จะอภิปรายเนี่ย
ครับ
ก็คงโดนเรื่องนี้แหละ
เออ
ก็คงโดนแซวเรื่องนี้แหละแต่ว่าคุณจะ
เออ
แล้วนายกนะฮะไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน ต้องให้อยู่แต่หมู่บ้านเหรอ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไปออก
ครับ
พื้นที่ได้นะ คือผมว่าในภาวะที่งบประมาณไม่มีในภาวะที่ผลักดันอะไรลำบากเนี่ยการใช้เวลาไปกับต่างประเทศเป็นเรื่องที่ดีเปิดประตูบ้านซะ
อืม ครับ อืม
อะไรเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีดีกว่าคุณไปหวงกับงบประมาณไม่กี่บาทเหรอ
เออ เออ
เศรษฐาไม่ได้ใช้เปลืองอะไรนะฮะ
ครับนะฮะ
เท่าที่ดูเนี่ยไม่
แต่ไปแล้วมันยังไม่เห็นเป็นมรรคเป็นผลเนาะเออ
ได้กินคาวงคาเวียอะไร เป็นมรรคเป็นผลหรือเปล่าเนี่ยมันไม่เห็นรูปธรรมหรอกเรื่องพวกนี้
เออ
การทูตเป็นมรรคเป็นผลไหม
ครับ
เขาเอาอาวุธมาปกป้องบ้านคุณเหรอเวลาคุณไปสัมพันธ์การทูตใครมันไม่ได้เป็นมรรคเป็นผลแบบนั้นหรอก
เออ
มันไม่ได้เห็นชัดเจนขนาดนั้นหรอกรูปธรรม
ครับนะฮะเดี๋ยวรอนายกกลับมาที่ประเทศไทยกับวันนี้ป่ะ เพราะว่า15 16มีคิวไปที่เชียงใหม่
ใช่
แล้วก็ต่อเนื่องครม.สัญจรที่พะเยา
ผมไม่แน่ใจกำหนดการแรกๆตอนเดินทางเนี่ยจะต้องกลับไปเยอรมันก่อน
อ๋อ
เหมือนกับว่าไปพบกับนายกเยอรมันหรือผู้นำเยอรมันอีกทีหนึ่ง
อ๋อจะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงละกำหนดการ
หา นะทีนี้เนี่ยคนก็ตั้งคำถามเนาะโดยเฉพาะสวไงคุณปลื้มว่า
ครับ
ตอนที่เขาอภิปรายอะ อยู่นะ25เนี่ย25มีนาเนี่ยขอให้อยู่เมืองไทยนะไม่ใช่แบบเอะอะเอะอะไปเมืองนอกอยู่
ครับแต่ว่าสวเข้าอภิปราย มันเป็นคิวที่มันไม่ได้มีโหวตไม่ไว้วางใจอะไรนี่ใช่ไหม
ครับ
คือโดยหน้าที่ นายกต้องไปคอยชี้แจงอะไรขนาดนั้นหรือเปล่ามันถือว่าสำคัญไหมเนี่ยเพราะว่าผมเข้าใจว่า
สำคัญสำคัญ
โดยมารยาทแล้วก็ต้องใช่เพราะว่ากำหนดการนี้วางร่วมกันระหว่างรัฐบาลกับ
เออ สว
สว
อ๋อ
อ้าวแล้วทำไมรัฐบาลต้องไปเปิดโอกาสให้สวมาพูดวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับว่าเป็นสสฝ่ายค้านอภิปรายไม่ลงมติแบบที่ฝ่ายค้านเขาเตรียมที่จะทำกันเนี่ยอันนั้นมันเป็นปกติในระบบใช่ไหม
ให้ซีนให้ซีน อ่า
ใช่
อันนี้มันเป็นในรัฐธรรมนูญแต่ว่าไม่ได้อยู่ในระบบรัฐสภาปกติ
ครับ
ก็คือมัน
ก็เป็นสภาสว
ของไทย
ของไทยก็โดยมารยาทแล้วก็ต้องไปอ่ะก็เขาอยากจะแนะนำตัวคุณปลื้มสวเขาอยากแนะนำตัว
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเขา
อยู่มาตั้ง 4-5ปีจะ
นั่นแหละต้องเรียก
มี
มาแนะนำอะไรตอนนี้
ว่าแนะนำตัว
key scene ของเขาแล้วในยุครัฐประหารไง
ฮะ
ซึ่งมันผ่านมาประมาณแบบก็คือช่วงนั้นปาเข้าไปเกือบ9 ปี
โอ้โหถ้านายกสมมุติว่านายกประกาศอยู่ที่ต่างประเทศแล้วบอกว่าผมไม่ไปฟังหรอกสวมันจบแล้วครับสว นี่ผมจะดีใจมากเลย
ใช่ใช่แต่ว่าใช่เพราะฉะนั้น
แต่มันไม่มีเหตุไม่มีซีนนั้นไงพี่
แต่ว่าอย่างน้อยพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นงานซึ่งต้องให้เกียรติกันเฉยๆ
ใช
ใช่
ใน่ฉากลาเพราะว่าถ้าเกิดไม่ให้เกียรติในฉากลาเดี๋ยวมันจะเคืองกันแล้วก็เป็นการเผาสะพาน
อืม
ซึ่งถ้ามองในมุมการเมืองก็อาจจะใช่นะก็คือไม่ต้องไปเผาสะพานทิ้งท้ายยังไงเขาก็จะกลับบ้านอยู่แล้วก็ปล่อยให้เขาด่าอีกสักรอบสองรอบ
อ่า อืม อืม
แล้วก็ไปทำเป็นเหมือนรับทราบครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า
เนี่ยนั่นคือสิ่งที่
แต่เขาก็ขู่ไง
ไม่แต่ว่ามันไม่มีอำนาจเปลี่ยนอะไรมันไม่มีอำนาจเปลี่ยนอะไร
ไม่มีอำนาจอะไร
เออ
นี่มัน
แต่เขาเขย่าได้เขาด้อยค่าได้เช่นหยิบเรื่องคุณทักษิณมาพูดหยิบเรื่องรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ยังไม่ได้ผลักโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยเขาคงด้อยค่าได้เพื่อจะปูทางไปสู่อะไรเป่านกหวีดอีกรอบป่ะหรือ
อ่า ครับ โอ้
ไม่คือ
อะไรไม่รู้อนาคต
ถ้าประเด็นแต่มองตามข้อเท็จจริงก็คือว่ามันไม่สามารถปูทางไปสู่อะไรได้เพราะว่ามันไม่ได้มีกลไกอะไรในสังคมซึ่งขับเคลื่อนต่อ
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องมวลชนเรื่องอะไรเนี่ยมันก็คือเป็นฉากลาที่เปิดโอกาสให้พูด
อ่า ครับ
ถ้ามองแบบแฟร์ๆแค่นั้นนะอาจจะไม่มีอะไรมากกว่านั้น
หมอมิ้งฮะเลขานายกนะครับก็ออกมาตอบโต้สวนะฮะในวันที่นายกเศรษฐาเดินทางไปต่างประเทศบอกว่าสวชุดนี้มาจากการแต่งตั้งอาจมองไม่รอบด้านเพราะผลงานในประเทศตั้งแต่วันแรกที่นายกเข้ามาเนี่ยก็ทำให้เห็นเนาะลดราคาพลังงานลดค่าไฟพักหนี้เกษตรกรอาจจะเป็นเพราะว่าเราเร่งทำงานจนคนนึกว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราได้มาง่ายๆนะฮะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลใช้ความพยายามและยังมองถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างพลังงานด้วยสาธารณสุขโอ้ผลงานก็ช่ำนะฮะ
ผมคิดว่าจริงๆมันมีเรื่องที่วิจารณ์นายกได้เยอะเลยแต่ว่ามันไม่ใช่คิวของสวที่จะทำแล้วก็คือมันหมดเวลาของสวไปแล้วในทางปฏิบัติ โดยความสิ้นสุดของคล้ายๆระบอบรัฐประหาร
หนึ่งใน
ใช่ไหมคือมันผิดมันไม่ใช่คิวแต่ว่ามันมีประเด็นให้พูดอ่ะพูดได้แต่มันเป็นคิวของฝ่ายค้าน
หนึ่งในผลงานของรัฐบาลอีกอย่างหนึ่งก็คือให้แสงสว
ก็คือเพราะว่ารักษาในมุมนึงคือเขาไม่รู้ดิเขาต้องการรักษามิตรหรือแค่เขาก็ไม่รู้จะทำไง
เออ
คือ
ก็อย่างที่คุณปลื้มบอกแหละมันเป็นวาระสุดท้ายเขาแล้วก็ปล่อยเขาไปไม่ต้องไปเผา
ไม่รู้ทำไง คือ
เขายังไม่ตาย
สะพาน
ที่ตลกคือว่าฝ่ายค้านเนี่ยตอนแรกเขาไม่ได้อยากอภิปรายเพราะว่าเขารู้ว่า
พี่
มันต้องให้เวลาทำงานอีกสักพัก
อ๋อมันมาจากแรงกดทับจากสวเหรอ
แต่ฝ่ายค้านเนี่ยถูกกดดันโดยทั้งสื่อมวลชนหรืออะไรกันว่า
เออ
ต้องอภิปรายเว้ย
เออ
เพราะถ้าไม่อภิปรายเหมือนกับว่าแสดงว่าคุณเป็นพวกเดียวกันกับเพื่อไทยใช่ไหม
ครับ
ฝ่ายค้าน ก็เลยต้องอภิปราย
อืม
ในขณะที่สวเนี่ย ไม่ควรจะต้องอภิปรายแต่ว่าอยาก ไม่ควรจะต้องอยากแต่ดันอยาก
สวเสรีสวกิติศักดิ์สวพิจิตรบ้านพวกเนี้ยโอ้โห
ครับครับเพราะฉะนั้นมันตรงกันข้ามกันเพราะว่าเหมือนกับว่าฝ่ายค้านจริงๆเขาก็มองว่าตอนแรกมันอาจจะไม่จำเป็นต้องอภิปรายตอนนี้ก็ได้แต่โดยแรงกดดันจากสังคมต้องทำบ้าง
นะฮะ จะไม่ได้เอาเรื่องแต่ว่า โอ้โห นี่ต้องอวยสวแล้วนะเนี่ยกดดันฝ่ายค้านได้อะ
ส่วนสวไม่ได้มีแรงกดดันจากสังคมให้เปิดประเด็นเลย
เออนะฮะ
ไม่หรอกผมว่าฝ่ายค้านก็หลักๆก็นี่แหละกดดันโดนกดดันจากสังคมมากกว่าโดนกดดันจากประชาธิปัตย์มากกว่าว่า
อืม อืม
แล้วคุณไม่อภิปรายคราวนี้แล้วคุณรู้ได้ไงว่าข้างหน้าคุณยังมีเวทีได้พูดอีก
อืมอืม
เดี๋ยวยุ่งพุ่งยุบพรรคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เกิดอะไรขั้นตอนเขาคงจะชั่งน้ำหนักแล้วล่ะก็อภิปรายมาสิไม่เป็นไรมันก็เป็นการอภิปรายที่
เออ
จริงๆในแง่หนึ่งก็คือผมคิดว่าฝ่ายสสฝ่ายรัฐบาลก็มีโอกาสจะได้โชว์ตัวที่ผ่านมาสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเงียบมากเนื่องจากว่างานบริหารก็ไม่ได้ทำใช่ไหมแล้วงานสสก็
ครับ อืม จมเหรอ เออเออ ครับ
พูดง่ายว่ามันก็ต้องเป็นเวทีของฝ่ายค้านในการวิจารณ์อะไรเงี้ยมันก็แสงมันไปส่องที่ฝ่ายค้านเยอะเพราะนั้นสสรัฐบาลก็ได้โอกาสในการอภิปรายทั่วไปคราวนี้แหละ
ฮะ อืมอืม เออ ฮะ
ขับเน้นตัวเองออกมา
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนายกที่จะไปช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปที่เชียงใหม่เนี่ยลงพื้นที่ที่เชียงใหม่ 15 และ 16 มีนาคมนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีลำพูนพะเยาแล้วก็ลำปางทั้งหมด
ครับ ฮะ
4 วัน
ครับ
ใช่ลำ
4 วัน
พะเยานี่จะเป็นครม.สัญจร
ครับอ่ะเดี๋ยว
5 วัน 5 วัน
ก่อนที่เราจะ ไล่คิวนายกเศรษฐาที่เชียงใหม่นะแล้วก็ตะลุยทางภาคเหนือตอนบนนะพักกันก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามใน WakeUpThailand กันต่อครับ